มาแล้วครับวันนี้เรามาดูครับ Galaxy ฮะ Samsung Galaxy A57 ครับ ที่จะเปิดตัวในปีหน้าครับ เดือนมีนาคมต้องบอกตรงนี้เลยครับ แบบรวดเร็วครับว่าหน้าตาเหมือนเดิมเดะนะครับกับ A56 นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวชิป Exynos 1680 ครับ ซึ่งให้ GPU ที่แรงกว่าเดิมถึง 2 เท่าฮะ และกล้อง 50 ล้าน เอ๊ะทำไมสเปคมันคุ้นๆเนาะว่าไหมเออผมก็ว่ามันคุ้นๆแปลกๆนะ ส่วนสเปคอื่นๆที่คาดการณ์ครับเป็นจอ Super AMOLED ครับขนาด 6.7 นิ้ว refresh rate 120 Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ครับ One UI 8.5 นะครับ บน Android 16 นะครับ ก็ Support OS เนี่ย นานถึง 6 ปีฮะ ก็ได้พูดง่ายๆครับ Samsung Galaxy A57 ตัวนี้เป็นรุ่นต่อยอดจาก A56 อย่างแท้จริงครับ ก็คือเปลี่ยน GPU เปลี่ยนกล้องหน้านะครับ นอกนั้นเนี่ยก็เรียกว่าคล้ายๆเดิมนะครับ ก็ใครที่อยากลองเป็นสาวกซัมซุงนะครับ ในราคาประมาณหมื่นกลางๆนะครับ ก็รอปีหน้านะครับ ไปจัดกันได้นะครับผม แต่ถ้ารอกันไม่ไหวครับ ไปจัดกันได้ครับ A56 นะครับ หรือว่า S25 นะครับ มันเฟี้ยวมากเลยนะครับผม